ก็หลายทางครับทุกวันนี้ มวยไทยไม่ใช่แค่การต่อสู้นะครับมันเป็นวัฒนธรรมด้วยเพราะเป็นศิลปะการต่อสู้ชิ้นเดียวในโลกที่ผมคิดว่ามีการไหว้ครู นะครับเป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมนะครับหรือเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็น SOFT POWER ที่ต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะเมื่อสักครู่ก่อนมาอัดก็มีฝรั่งเดินมาถามผมเหมือนกันว่าจะเริ่มกี่โมงนะฮะ ก็คิดว่าได้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์มวยจริงๆหรือว่าเทรนเนอร์มวยสายสุขภาพก็อยู่ที่พวกเขาจะสนใจไปทางไหนแล้วครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ เราก้าวพลาดมาแล้วนะครับ โอกาสไม่ได้มีมากมายก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอธิบดีนะครับ กรมราชทัณฑ์นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับผู้อำนวยการทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางนะครับเจ้าที่ทุกท่านนะครับรวมถึงกรมพลศึกษานะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นนะครับให้โอกาสพวกเราได้ออกมาโชว์ความสามารถนะครับ ไม่ได้มีแค่ ความผิดพลาดที่เป็น ตาบาปในจิตใจนะครับอย่างน้อยก็มีความสามารถดีๆอยู่บ้างนะครับเราก็ต้องขอบคุณด้วยครับที่ให้โอกาสเรามา ครับ ตอนนี้ทางทัณฑสถานของเราก็เป็นทัณฑสถานเฉพาะทางนะครับมีการซ้อม กีฬา มวย ฟุตบอลและก็เรื่องการศึกษานะครับผมก็เลยไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ
เป็นหัวใจสำคัญของการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับที่ รัฐบาลไทยได้อนุรักษ์ไว้นะครับแล้วก็อาชีพนี้ก็จะมีความยั่งยืนแล้วก็เขาสามารถที่จะ ยืนอยู่ในสังคมได้สามารถที่จะมีรายได้ซึ่งไม่เฉพาะแค่ชกมวยนะครับก็สามารถเป็นทั้งกรรมการทั้งเป็น ครูฝึกทั้งเป็น ในส่วนของ องค์ประกอบทั้งหมดของกีฬามวยไทย